ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงเลย
ไอ้ยานิ้วตอดจะ คนเหี้ย กูล็อกจอก แม่ตอดจริงเยอะว่ามิ้นมันเปลเลยไม่ตอดเปลเลยล่ะมิ้นนี่ตอด
มีอารมณ์เสีย
เออมิ้นแบบแบบเหยียดแม่ไม่อยากไปต่อเลยอ่ะ เหนื่อยมากับตอดอันมิ้นมามิ้นมันเปล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว สาม จังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พัทลุงแล้วนะคะร้านตรงนี้ตอนนี้น้ำท่วมฝนตกแดดออกค่ะทุกคนไปเจอกันด้านในค่ะ
เลิกงามยามดีค่ำคืนนี้ไม่มีเทหากเธอนั้นจะโอเคเรามาเฮกันได้ไหม
เมนู signature ของทุกร้านที่เราจะต้องกินก็คือเอ็นไก่ทอด
พ่อทำงานลูกทำทรงแม่ยินงงลูกทำอะไร
เราอุ้ย ทุกคนคะ ตอนนี้พัทลุงน้ำท่วมแล้วนะคะ กินไปแบบเบาๆ เพราะว่าเราเน้นไม่เมา เราเน้นแบบเต้นแบบดิบๆ ตอนนี้เราก็จะไปรับกะหรี่นะคะ ที่มันบอกว่าไม่มีใครไม่มีใครแต่ว่าสุดท้ายอยู่บ้านผู้ชายค่ะทุกคน ซอยจะมีคนช่วยช่วยยืนยกว่าคนช่วยช่วยก่อน กูเห็นคนช่วยเลยเบอร์แต่ว่าเอาดีๆ
อ้าวคนช่วยไม่ปอก
กูเห็นคนช่วยเบอร์มาเอามาเอาคนช่วยกันมาเอาเลย
ไม่เร่งเลยเราเหนื่อยจะนอน
ไปต่อยไป
ตอนนี้นะคะเพิ่งกลับมาจากรามเพิ่งกลับมาจากเต้เพิ่งกลับมาจากคณะมโนราเทพศรัทธานะที่แม่ขลีนะคะ พอแบบว่าลงจากเวทีก็กระเทยก็มารับเลย ก็ไปต่อกันเลยที่สงขลา น้องแนนหันหน้ามาดูสิสวยมากเย็ดแม่นึกว่าไปรำพัดจีนี่ดอก
อ๋อค่ะมึงค่ะ ไม่ใช่กูค่ะน้ำปลาจี
ฉันไปรำถึงเลยนะ
โอ้ฉันก็ปกตินะตัวนะ
ไก่เต็มวะ
มึงอะไรเต็มวะ
คอยเต็มก่อนค่ะ
เป็นคาราเบลเลยค่ะ
ตาแดงคล่องไม่ตื่นมา สดชื่นอยู่ที่สงขลาแล้วตอนนี้เราก็มาแวะกินร้านข้าวต้มตรงนี้นะเรากลับมาจากพัทลุงตีมาสงขลาประมาณสองชั่วโมงนะคะอ่าดีค่ะอีกคนเพิ่งตื่น ทุกคนนะคะแวะพักเติมแรงกันนิดนึงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะพาวอล์กกันต่อที่สงขลาไปทำพาสปอร์ตเพื่อไปขายที่เมืองนอกนะคะ
กูจะนับหนึ่งถึงสิบนะแต่ไม่มีใครเดินมาแต่เดียวกูยกขึ้นเลย ยกขึ้นไปเยี่ยว
ขออนุญาตทำตัวเป็นคนอวดรวยนะคะ เมื่อกี้เรานะคะ ไปกินที่ร้านพัทลุงนะคะ จ่ายไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ถ้าเกิดว่าฉันนั้นยิงจุบชนะนิว นิวอันตองหั่นถึงกับฉันเลยถ้าเกิดว่าฉันแพ้นิวอันเดี๋ยวฉันจ่ายเองร้านนั้น ยิงจุบ ยิงจุบ
<laughs> ฉันก็ไม่เคยซื้อทองพอมาใส่ฉันก็พูดซิงเหมือนกัน
แล้ววันนั้นที่เธอใส่สีเขียวๆของใครอ่ะ
ของใครของซูก้าไหม
วาย วาย
น้ำตาลมิตรผลหรือเปล่า
วายมาสิน้ำพึ่งยวง
การกินไข่ปลาริวริวครั้งแรกของคนที่แบบ
ไม่เคยกินนะนะ
คนไม่เคยกินนี่คนเคยกินรีวิวจากคนเคยกินหน่อยรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
เออเออ
อร่อยอร่อยปลาเล่มปลาเล่มอร่อยอร่อยปลาเล่มปลาเล่ม
อร่อยอร่อยปะแล่มปะแล่ม
ไม่ได้มาจากกะหล่ำปีเขาได้ไม่ได้มาจากกะหล่ำปี
ข้าแหน่งเป็นผักที่เกิดจากกะหล่ำปีที่ตัดเก็บไว้แล้วก็หัวไปแล้วค่ะแล้วฉันปลูกกะหล่ำปีหน้าบ้านแต่เที่ยงฉันเหลา
ซึ่งงอกเป็นกะหล่ำปีต้นเล็กๆแต่มันกับคนละไส้พันธุ์สีเขียวกระดาษเล็ก
ไม่พันเดียวกันค่ะเขาเอาความเร็วหัวไปค่ะ
ไม่ระหว่างคะน้ากับกะหล่ำปีเตือนให้จบเลยยิ่งจบเอายิ่งจบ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 เออฉันแพ้
อ่ะลุงเนี่ยอีโนนตัวเดียว เหยียดแม่เหี้ยนี่แป๊บเดียวเม็ดเลยนะเหยียดแม่กันเองกูเหยียดแม่เวลเลยก้าวเลือดลุยเลยได้กูนู่ว่าก้าวกูนี่ว่าก้าวทุกตาเหยียดแม่เม็ดแม่นี่ก็อย่างเดียวมึงเนี่ยยังเลือดแต่โอดิบตังเปรตอยู่กับโอนห้าร้อยนะให้ห้าบาทได้ไหมมีเลยพอห้าบาททิ้งกันได้ห้าร้อยมีไม่เลยทิ้งกันละเกณฑ์เกวนนางเงียบเปรตกันอยู่
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
มือนี้ขอบคุณกาเจ น
รวยมาคนรวยไงก็เลยกินทิ้งกิ่งขวางเข้าใจไหม
ไอ้คนรวยโอ้
อาหารคนด้วย
เสียดายอะมันออกใส่คนรวยไงก็เลยกินทิ้งกิ่งขวางเข้าใจไหมเป็นคนรวยค่ะเมื่อกี้เป็นคนรวยค่ะสุดท้ายเหยียดแม่เหลือศูนย์บาทหมดแล้วเจล่ะนะคะตอนมวยออกก่อนสวัสดีค่ะตอนนี้เราถึงกันที่โรงแรมที่พักของเราแล้วนะคะก็คือเก้าเซ้งล็อกฮิลนะคะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สงขลากันแล้วซึ่งเป็นเช้าอันแสนสดใสแต่ว่ามีสองคนที่ยังไม่ตื่น สวัสดีสงขลาสายมากค่ะอีพวกนี้ดิฉันตื่นแบบตั้งหกโมงเช้าเพราะนอนไม่หลับ
ฉันตื่นก่อนเพื่อน
ฉันตื่นก่อนเปลี่ยนค่ะเรื่องเรื่องเปลี่ยนโยโรสักก่อนได้ฉันเน้นนิ้วมันมันยกขึ้นแดงมาบุ๊บใช่หรอมันไม่นิ้วโอ้ยกขึ้นมาหนังอย่างว่ารู้สงขลานะคะทุกคนเดินทางไปทำพาสปอร์ต
สภาพไฟดับ
โอ้โรงแรมเจ๊งอะไรวะไฟไฟจะดับประมาณเก้าโมงก็เก้านาทีก็ตัดจริงๆตอนนั้นฉันคิดว่าโรงแรมโกหก
วันนี้ที่อาบน้ำกับอะไรคะทุกคน
กูอาบน้ำกับตีชีดว่านค่ะน้ำฟักโวมันเหี่ยวเมลอยู่ตีชีดว่านออกโซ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 กกูก็เลยเอาตีชีดว่านอาบน้ำจ้าเนี่ยหน้าเปรตปะเลยอ่ะ สบายมากเลยค่ะ มันอันนั้นเนนเลยกูจำได้นี่กูจำได้กล้องจริงแล้วจำหลังคาที่เหลือดมู่นี่ได้โอ้นี่จำไม่แจกเวจัดอีเลยกูจำย่างคนนี้ได้ไอ้ยะ
พี่ครับเขาทำพาสปอร์ตใช่ไหม
ไม่แล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ทำที่นี่ ไม
ไอ้นี่ปัจจุบันปัจจุบันเลยนะ
่ไม่ ไม่ไม่
เตรียมพร้อมรอคิว
อย่าบอกนอกจากนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตอง
ฉันไม่ปิดเพราะฉันไม่รู้ฉันไม่ปิดเพราะฉันไม่รู้โอ้นี่จำไม่แจกเวจัดอีเลย
โอ้นี่ทำให้แจกไว้ชัดอีเลย
เขียนคือกูรู้ว่าคือดาว
ไม่เราก็เจอเจนนี่ไอ้เจนนี่คนหนึ่งแต่มาเตะมันเป็นนักร้องมันอยู่กับฉันมันก็เที่ยงฉันขาดใจแบบตกเรื่องเลยฉันโดนฉันลงไปบอกนี่ลักต้านจะเดี๋ยวลักต้านมาเลยแต่มันจะเงียบมึงอันนั้นเมื่อวันเลยเอา
คือมันสิ่งที่มาก
ตอนนี้เรารีบไปทำพาสปอร์ตกันนะคะ ถือว่ารวดเร็วทันใจมากนะคะตอนแรกคิดว่าจะมาไม่ทันแล้วไม่ได้นอนเลยค่ะเมื่อคืนมัวแต่เสือกเรื่องเพื่อนแล้วก็นอนไม่หลับเพื่อนกลนเป็นแม่งัว ร่างกายต้องการกาเฟอีน
กาเฟอีน
ซิ
กิซี่กิซี่คาปูชิโน่
กิซิคาปูชิโน่อาโรบิต้า
เอสเปรสโซ
เอสเปรสโซ่ก่อนค่ะจงน้ำน้ำจงจงได้ไหมคะไม่ปื้อไม่ปื้อปี
นี่
ไปกินในนู้วะกินในนู้
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนานหรือปลาทองโกปากซอยบ้าน
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะถึงแล้วค่ะที่อ่าวเซ้งนะคะหรือว่าหัวนายแรงค่ะไปชมกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะเรากำลังเดินทางไปที่รูปหินก้อนหนึ่งนะคะที่เป็นตำนานนะคะก็คือหัวนายแดงนั่นเองค่ะ แล้วค่ะ นี่ค่ะคือหัวนายแรงนะคะอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ สงขลาอร่อย
ก็ดีนะเดิมๆแต่ว่าของปลอมอ่ะเออทำไมรัวเราอะรวยขนาดไหนแต่เอาเบียร์ไปเลยซ่าบาท
ว่านุ่มแท้ดีว่านุ่มปลอมเบอร์
ไม่เปลืองเบียร์ไม่ยาน
อันนี้ก็ไม่ย่านย่านอยู่แล้วไม่ย่านหรือนุ่มแท้ยังก็ย่านค่ะจ๊อบ
เออ
ไม่เป็นไรเราไม่บูลลี่จี้เราแค่ เราเป็นคนแบบนี้แหละเขาให้มาแค่ไหนก็คือพอใจในสิ่งที่มี
ใหญ่อะไรก่อนเนี่ยใหญ่หน้ากูนี่ใหญ่แล้วก็หน้ายาหมดแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ตอนนี้ก็จะไปเดินทางกลับกันนะคะทุกคนเรากลับมาอันนี้อยู่ตรงกลางเลยกำลังกลับไปอ่ะใจ
เราไม่ได้ไปใช่ที่ไหนขึ้นไม่ต้องไม่ต้องเรียกมากลับ
ไม่ละบ้านอะไรมา
เก๋ป้านไม่ได้กลับ
ก็ไปคุยเองเลยค่ะ ก็มีกิเลสแบบว่าอยากได้รองเท้า Converse คอลเลกชันไหมแต่ว่าไอ้ความมีกิเลสนั่นก็คืออยากเสี่ยงดวงว่าเราจะมีโอกาสเหมาะเจาะกับมันไหมยิงจุกกับเปื่อนถ้าเกิดว่าฉันชนะฉันจะไปซื้อหรือฉันจะเพฉันจะรับรถไปเลยเย่เย่เย่มามายิงจุบมึงออกล้างอีดอกออกล้างออกล้างค่ะออกล้างอย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ ยิงจบ
เอาละวันนั้นไรนะมันเฟดพี่
โอ้ตัวได้เอาลงที่เขาก็อย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ ยิงจุบ ยิงจุบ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  สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มากันต่อที่เซ็นทรัลใช้ชีวิตแบบคนรวยลูกคุณหนูนะคะ ซื้อแบบจุกๆเจ็บๆแบบดูโดค่ะ
เข้าห้องน้ำอีกแล้วจ้า เข้าห้องน้ำอีกแล้วจ้า
หิวมากเลยค่ะ หิวเหมือนจะเดินช้างได้ทั้งตัวเลย
เด็กขี้เราก็กินขี้เราก็กินเราก็นอนเนี่ย
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเจออะไรทีเด็ดแล้วค่ะ เรามาย้อนวัยกันดีกว่าค่ะ เป็นตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์นะคะ ราคายังไงบ้างคะ
อันนี้ เก้าสิบเก้า ค่ะ อันนู้นร้อยยี่สิบเก้า ถ้าโปรสองตู้มันร้อยห้าสิบเก้านะคะสองตู้มันจะคนละคนละใช่
เอาโปรสองตู้ดีกว่า
ลูกค้ามีแบบสแกนชำระไหมคะ ถ้ามีสแกนชำระหน้าตู้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม เนี่ย
จีด มันอยู่ต้นไหม
เคยรอแล้ว
อุ้ย ค่ะรูปนะคะได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายกันอีกตู้หนึ่ง before after
ไม่ได้เลย
นะคะเขาบอกว่าคนรวยๆก็อยากซื้อโทรศัพท์ใช้สักสองสามเครื่องอะค่ะ ก็คือของก๊อฟไงใช้ไม่ได้ละเลยของโปรมันคันนู้นเหรอ
เอาตัวไหนดี คุณลูกค้าเอาอะไรดี เอาอะไรดี
โอ๊ตโมบายกลัวไม่บาย มือหนึ่งมือสองดูได้นะคะ แต่สำหรับดิฉันมือสองเท่านั้นจ้า มือหนึ่งไม่รอดเลยค่ะ ต้องมือสองก๊อปเกรดเอเท่านั้นค่ะมือสองอย่างพ้นไม่มดนะคะ
ก็มือหนึ่งยังบอกมือหนึ่ง
จะให้มือหนึ่งก็ไม่ได้เราเป็นของก๊อปเกรดเอเท่านั้น
เดี๋ยวเราเลี้ยงแมคโดนัลด์พวกเธอเอง
เอ้ย
เลิศว่ะขอบคุณค่ะ
จะใส่ไปไล่บาทนะ
เดินกันไปจบหมดเลยพอมาดูอีกทีเอาอีดาแมคโดนัลด์อยู่ตรงโน้น
ใครนะ
อีหนังมีมแรงค่ะอีเจีย
อย่างมีมเราเรียก ทุกพวก
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยเปรตเดี๋ยวเหี้ยกับเหี้ยนี่อุ้ยเจอมาอยู่ว่ากูมาอ่ะซึ่งถ้าสมมติฉันไป comeback แล้วฉันไปเจอนางแล้วนางจะอยู่หัวฉันเปล่าอ่ะไปกินแมคโดนัลด์ดีกว่า ก็คนรวยๆอ่ะนะ กินกอง
เออ
ดึงดึงดึง
โอ้ดึงดึงอันนั้นคือไม่เอาค่ะ
โค้กโค้ก
เป็นโค้กค่ะฝาโค้กไหม
โค้กอะไรสิ
โป๊ะแล้วหนึ่งได้แล้วค่ะ ของฟรี
ของฟรี
ช้อปปิ้งค่ะที่กิมหยงค่ะ มีบวยไหมอยากกินบวย นี่ไงเป็นตุ้งนี่ห้องเจ็ดสิบโย อันนี้หกสิบอ่ะ เฮ้ยขอบคุณนี่เชี่ยเจ็ดสิบแล้วนี่ร้อยหนึ่ง
อีเนี้ยมั่วตลอด
เย็ดแม่ไม่ทันแล้ว
อะไร
โทรบากูโทรโทรเมียวแล้ว ลาเกียวนะคะ ไม่เคยกินกันนี่ว่ากินบันพลูเนี่ยเพิ่งเห็นหน้าตาข้างเวกมันจะเป็นเส้นมันนี้
ร้อยไหม ร้อยไหม
อุ้ยเผ็ดมากอีดอกนึกถึงไงนั่นน่ะมาม่าเพชรอันเนี่ยเมื่อมาม่าเพชรเลย
ครับเก
เอ้า
เอ๊ะเหรอ
มาทำอะไรคะ
นี่พอโดนจั่วข้าวก็ได้ความน้ำกูเสียเองกูไม่ไหวเร็วในหลังนี่ในหลังเลย
ถึงเวลาที่เราต้องแยกแล้วนะดีเจนซี่
ถึงเวลาที่เราต้องไปทำงานกันแล้วจ้าเจอกันหลังจากที่กลับมาจากจากกรุงเทพนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย เอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
ค่ะตอนนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเราเรา adventure กันมากนะคะ เป็นการสู้แบบเอือดทรมานมากอาบน้ำแค่ครั้งเดียวคนละยี่สิบบาทสามคนค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะคะ วิวสวยมาก
คือนอนตลอดทางเลยตอนนี้ ถึงตรังก็ตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อมาดูกันครับ
กะลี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 
อืม
ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โรบินสันตรังนะคะคนเดี๋ยวจะพักฉันก่อนจะไม่ไหวแล้วเอือดทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับคนดังน้องพระพายค่ะสัมภาษณ์น้องพระพายเลยค่ะ
มาขายกระทงค่ะ
น้ำค้าง
ช่วยซื้อกระทงหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วค่ะหิวข้าวมากเลยเพราะไม่มีตังค์ต้องมาขายกระทง ไม่มีเงินซื้อข้าวแล้วค่ะมาขายกระทง
ไม่จำเป็นต้องมีกระทงไม่ได้หนักมือไม่หักลอยคนเดียวได้ค่ะ
กับใครครับ
วันนี้มากับพี่ๆในคลินิกค่ะ สวัสดีค่ะเลนะคะ รองอันดับสอง Miss วาย บี Thailand สองพันสิบเก้า ค่ะ Top สามสิบสอง Miss Tiffany Universe สองพันสิบเก้า
All the kings had their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast.
วันนี้ก็อยู่กันที่ริมริมคลองเหรอ ริมแม่น้ำนะคะ โรบินสันเนาะเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ ไอจีติดตามได้เลยนะคะ ฝากยำคนเท็จด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ อันดับหนึ่งในจังหวัดตรังแล้วก็ว่าได้นะคะ โสดนะคะ ติดต่อได้รับงานค่ะ
เจอกันทริปหน้าที่ไม่เอือด คลิปนี้เอือดไม่ไหวแล้ว ขอจบคลิปแค่เพียง
เออ
ไปตายเจนฉันต้องเลยปิดหน้าปิดปิด
คนเหี้ยคนเหี้ย